สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็กลับมาที่เดิมนะครับ ที่ช้อปปิ้งอีกแล้วนะครับ วันนี้สงสัยอาทิตย์นี้สงสัยช้อปปิ้งเกือบสี่วันแล้วนะฮะ วันนี้ที่กลับมานะฮะมาจอดที่เดิมนะฮะที่เอ่อซูเปอร์มาร์เก็ตเซนส์บรีนะฮะ เมื่อวานก็จอดเกินนะฮะเขาให้จอดฟรีแค่สองชั่วโมงนะฮะ แต่ผมจอดไปสามชั่วโมงกว่านะ เกือบโดนปรับนะฮะ เกือบโดนปรับหกสิบห้าปอนด์นะฮะ จริงๆเราจอดที่เนี่ยฟรี แต่เราต้องซื้อของให้ครบสิบปอนด์นะ เออแต่เมื่อวานผมก็ซื้อครบยี่สิบกว่าปอนด์นะ แต่เราลืมว่าเราจอดเกินเอ่อ ไปสามชั่วโมงนะฮะ วันนี้ก็เลยมาที่นี่อีก แต่ก็ต้องรีบไปนะฮะ ที่ที่มานะครับคือปัญหานะฮะ ใครที่เคยฟังจากไลฟ์ผมนะฮะ อาจจะเคยได้ยินเรื่องนี้ครับ นี่ครับ หูฟังนะฮะ หูฟังอันนี้ผมมีอันหนึ่งสีดำนะ ผมซื้อมาสองอันนะฮะ สีขาวกับสีดำนะฮะ สีดำนี่คือไม่มีปัญหาเลยนะฮะ แต่สีขาวเนี่ยซื้อมานะฮะ ตอนแรกนะฮะ สีขาวนะฮะ เอ่อชาร์จเสร็จปุ๊บนะฮะ ฝั่งหูขวาเนี่ยมันไม่ได้ยินฮะ หูซ้ายนี่ใช้งานได้นะฮะ ก็เลยโอเคหาเวลาเอามาเปลี่ยนเขาเมื่อวานเนี่ยฮะเขาเลยว่าโอเคเปลี่ยนให้นะ แต่ถ้ามีปัญหาอะไรกลับมาอีกนะฮะ เราคงคิดว่าไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว เพราะว่าเขาเปลี่ยนให้แล้วใช่ไหมฮะ แต่ทุกคนครับรู้เปล่าปัญหาเกิดอะไรขึ้นครับ ตอนนี้นะฮะอันใหม่เนี่ยฮะฝั่งขวา ฟังได้นะฮะ แต่ฝั่งซ้ายฟังไม่ได้นะครับ โอ้ยปัญหาอะไรนะปัญหาโลกแตกนะฮะ ก็เลยต้องกลับมาแล้วนะครับ เพื่อเอาอันนี้ไปเปลี่ยนให้เขานะฮะไม่รู้จะเปลี่ยนหรือเปล่าหรือว่าขอเงินคืนดีกว่า ผมว่าขอเงินคืนดีกว่านะฮะ แล้วก็ เก็บเงินซื้ออันดีๆเลยเนาะอันแพงๆนะฮะเขาบอกว่าเออมีคนบอกว่าซื้อของดีๆไปเลยเนาะซื้อ Apple อะไรเงี้ย Apple Headphone อะไรเงี้ยมันร้อยกว่าหรือร้อยหกสิบร้อยห้าสิบปอนด์นะฮะก็คือ ก็คือก็แพงนิดนึงนะแต่ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะว่าจะทำใจซื้อได้ไหมฮะแต่ก็ยังไงไปด้วยกันแล้วครับ เดี๋ยวไปเปลี่ยนของนะฮะเดี๋ยวเดินดูพาดูว่าเป็นยังไงนะแต่ต้องรีบไปครับเดี๋ยวโดนตั๋วนะครับโอเค let's go อันนี้ครับเพิ่งเอาของมาเสร็จนะฮะ ก็เลย ตอนแรกว่าจะเปลี่ยนนะแต่ไม่เปลี่ยนแล้วครับเพราะเปลี่ยนสองรอบแล้วนะ ก็เลยแบบว่าขอเงินคืนดีกว่านะ ก็ได้ของมาคืนเราได้คืนสิบห้าปอนด์นะ แต่ผมซื้อของเพิ่มอีกสามสิบปอนด์ มันจะคุ้มตรงไหนนะฮะดูคนข้างหลังนะ ดู แถวนี้นะบ้านโอ้โหราคาแพงนะแถวนี้ ดูร้านอาหารแถวนี้ ร้านแถวนี้ก็น่าไปกินนะ เดี๋ยววันหลังมาลองกินดูว่า Chicken and Burger Bird and Bun นะฮะ เดี๋ยวให้ดูราคาบ้านแถวนี้ สี่แสนนะฮะราคา เริ่มต้นนะฮะ ในเช่าก็พันเจ็ดนะฮะ เจ็ดแสนก็มีนะหลังนั้นเจ็ดแสน พันสี่ หลังนี้นะฮะ อู้แพงครับแพง ไปแล้วครับจะไปที่ จอด เหนื่อยครับ <coughs> เพิ่งซื้อของเสร็จเมื่อกี้เหนื่อยมากเลยครับโอเคเดี๋ยวขยับมาใกล้ๆหนึ่งนะครับไม่รู้กล้องมันไกลไปหรือเปล่าโอเคขยับมาตรงนี้นะครับ เสร็จไปที่หนึ่งแล้วนะครับ เจอแลกของเสร็จซื้อของเสร็จนะครับเพราะว่าที่จอดรถนะเดี๋ยวดูก่อนนะตั๋วอยู่ไหนนะเพราะว่าเมื่อกี้มี inspector เขายืนอยู่นะฮะ ตั๋วทางออกนะฮะแล้วก็ ตอนนี้นะฮะจะไปไปรษณีย์ต่อนะฮะเพื่อที่จะไปส่งของนะฮะ ใครที่ยังไม่เคยมาไลฟ์ช่องผมนะฮะช่องเจสซี่เจมนะฮะ ก็ลองมาดูนะครับเพราะว่าเรามีเล่นเกมนะฮะแล้วก็ มีน้องนะฮะชนะรางวัลไปนะฮะ พูดทำเหนื่อยเดินมานะนี่ฮะรางวัลนะฮะเดี๋ยวผมต้องไปไปรษณีย์แล้วก็เอาของไปส่งให้เขานะครับน้องอยู่เยอรมนีนะฮะน้องชื่อ สาวจิ๋วนะฮะสาวจิ๋วในต่างแดนนะฮะใครยังไม่ไปติดตามกดติดตามได้นะครับโอเคครับเราไปลุ้นกันครับว่าผมไปส่งของแล้วเป็นยังไงนะทำไมต้องลุ้นด้วย <laughs> ไม่เข้าใจนะ ไปลุ้นกันดีกว่าว่าผมออกได้หรือเปล่านะแต่ผมมาตั้งแต่ เที่ยงยี่สิบแปดนะฮะ ตอนนี้ก็ บ่ายหนึ่งยี่สิบห้านะฮะถือว่าโอเคแค่ชั่วโมงเดียวนะครับโอเคครับยังไงไปเจอกันที่ ไปรษณีย์นะครับ ก็ กำลังจะออกนะครับแต่รถติดยาวเลยนะฮะตอนนี้ คนกำลังจะออกนะ ต้องรอคิวนะวันนี้ วันนี้เป็นวันอะไรนะวันศุกร์ใช่ไหมฮะโอ้โหคนมาเต็มเลยนะฮะ รถมาเต็มเลย โอเค นี่ครับลุ้นนะโอเค เปิดนะครับ ไม่โดนปรับแล้วครับวันนี้ <laughs> รถทางขวาไม่มีนะฮะ ข้างหน้า ไม่มี ยิงยาวเลยเพราะว่าเลนนี้เลนเดียวนะฮะ ไป ปิดหน้าต่างก่อนนะเอาลม แสงลมมันจะเข้ามานะ รถเมล์ครับโชว์ให้รถเมล์ดูนะ รถเมล์สีแดง ที่ดังจากอังกฤษนะฮะ
A few moments later.
เสร็จแล้วนะครับ ตกลงก็ส่งของให้น้องเสร็จแล้วนะฮะ เออไม่แน่ใจว่ากี่วันนะจะถึงนะฮะ ไม่แน่ใจอาทิตย์หนึ่งหรือว่าสองสามวันนะฮะ เพราะเยอรมันก็ไม่ไกลจากที่นี่นะฮะ แต่ก็ส่งมาแล้วนะครับ จิ๋วครับ ขอให้เอ่อชอบนะฮะสิ่งที่ได้นะฮะ ตอนนี้ก็เลยรีบนะฮะ รีบมารับเอ่อลูกสาวนะฮะ เพราะว่าลูกสาวเลิกตอนบ่ายสองสิบห้านะฮะ เพราะวันศุกร์นี้เขาเลิกเร็วนะฮะ เออปิดๆนะฮะ เพราะว่าก็ไปรับมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็นั่งอยู่ข้างๆนะครับ Say hi Jessica ครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่เขาต้องใส่เอ่อ Christmas Jumper Day นะฮะ ก็เลยได้เนี่ยนะฮะ เมื่อวานนะฮะ เมื่อวานเอ่อตอนประมาณเอ่อไลฟ์ผมไลฟ์เสร็จใช่ประมาณเกือบเอ่อกี่ทุ่มอ่ะสองทุ่มแล้วนะสามทุ่มเลยเนี่ยฮะ แล้วผมเพิ่งมาเจอเทคไงฮะว่าเอ่อเทคว่าโรงเรียนบอกว่าวันพรุ่งนี้ต้องใส่เสื้อเอ่อคริสต์มาสนะฮะ แล้วก็เอ่อ donate คือเอาเงินบริจาคนะครับปอนด์หนึ่งนะฮะเพื่อให้ charity นะฮะ มาเห็นตอนประมาณเกือบสี่ทุ่มเลย เอ้าตายแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยบอกว่าเมื่อคืนรีบออกไปนะฮะ รีบออกไปที่ห้างนะฮะเพื่อไปซื้อเพราะจะมีห้างเออเออพี่ต่อเคยถามอยู่ว่ามียังมีห้างเปิดอยู่เหรอ ยังมีฮะห้างซูเปอร์มาร์เก็ตที่ขายของกินแล้วก็ขายเสื้อผ้านะฮะยังมีอยู่เหรอเปิดถึงเที่ยงคืนนะไปนะฮะเมื่อคืน แต่พอไปถึงครับ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับ ของหมดครับผมทุกคนโอ้แบบหมดนะฮะแบบตลาดเออก็อย่างว่าเนาะ season ฮะ พอไปถึงปุ๊บผมก็เอาเครื่องสแกนฮะเพื่อจะไปซื้อฮะแต่มันไม่มีไงก็เลยเอาเครื่องสแกนมาเก็บนะฮะ security ฮะเดินมาหาฮะแบบว่าอยู่ทำอะไรบอกเอ้าเรามาหาดูเสื้อให้ลูกแต่เสื้อไม่มีนะฮะก็เลยเอาเครื่องเอามาเก็บคืนเขานึกว่าเราจะมาขโมยของนะฮะโอ้โหหน้าตาอย่างกระโจรนะฮะผมนี่เอายังไงฮะเนี่ยเมื่อคืนปิดอย่างเงี้ยนะฮะเขาเลยแบบสงสัยคิดว่าเราเป็นโจรนะนี่แหละครับก็จบคลิปวันนี้นะฮะยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะถ้าใครอยากจะแชร์ก็แชร์ได้ตามสบายนะฮะแล้วอย่างหนึ่งฮะใครที่ยังไม่เป็นเพื่อนกับผมนะครับ Jesse what do we do if you don't have subscribe please subscribe <laughs> อ่าลูกสาวไม่ได้ถ่ายนานนะลืมนะฮะ โอเคนะครับ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ say bye bye
บายบาย
โอ้